สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ นั่นก็คือ การประดิษฐ์สัตว์ประจำชาติไทยนะคะ นั่นก็คือช้างนั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะได้แก่กระดาษ เอ สี่ กาว หลอด สีเทียน กรรไกร หรือไม้บรรทัดนะคะเด็กๆ เริ่มแรกนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ พับกระดาษ เอ สี่ นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ฉีกส่วนที่เหลือออกนะคะ หรือเด็กๆจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษตามรอยพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ได้กระดาษออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมสองแผ่นนะคะ จากนั้นนะคะก็นำกระดาษที่เหลือจากการฉีกเมื่อกี้นะคะ มาฉีกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฉีกให้เป็นเส้นนะคะ จะนำมาทำเป็นงวงของช้างนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กนะคะนำกระดาษสามเหลี่ยมสองแผ่นนะคะ มาประกบกันนะคะ แล้วก็พับปลายขึ้นไปนิดนึงนะคะ เด็กๆทำตามครูแป้งได้เลยนะคะ จากนั้นก็หยิบหนึ่งแผ่นวางไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำแผ่นแรกก่อนนะคะ โดยการนะคะให้เด็กๆทากาวให้ทั่วเลยนะคะเมื่อทากาวทั่วแล้วนะคะ ก็นำกระดาษเป็นเส้นที่ตัดไว้นะคะ มาแปะลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำหลอดที่เด็กเตรียมไว้นะคะ มาแปะลงตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นำกระดาษสามเหลี่ยมอีกแผ่นที่เตรียมไว้นะคะ แปะทับลงไปบนหลอดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้อาจจะต้องแปะให้แน่นนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ส่วนใบหน้าและงวงของช้างแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาพับส่วนใบหูของช้างนะคะ ให้เด็กๆเล็งทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ เมื่อได้ส่วนใบหูแล้วนะคะ ต่อไปครูแป้งก็จะมาเพิ่มงาให้กับช้างนะคะ โดยการที่เด็กๆนะคะนำกระดาษที่เหลืออยู่นะคะ มาตัดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆสองชิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รูปร่างของช้างแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการตกแต่งช้างนะคะ ให้เด็กนะคะนำสีเทียนนะคะ มาตกแต่งได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ครูแป้งก็จะใช้สีดำนะคะ ในการตกแต่งงวงของช้างนะคะ จากนั้นครูแป้งก็จะวาดตาให้ช้างนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีช้างได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อตกแต่งช้างเสร็จแล้วนะคะ ให้นำสีเทียนนะคะ มาม้วนงวงของช้างนะคะ เด็กๆทำตามครูแป้งได้เลยนะคะ ก็จะได้งวงออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆลองเล่นดูนะคะ โดยการเป่าที่หลอดนะคะ งวงก็จะเด้งออกมานะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองเล่นดู แล้วอย่าลืมถ่ายภาพหรือวิดีโอตอนที่เด็กๆกำลังเล่นนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ครูแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ